สวัสดีครับทุกคนอยู่กับนับตังค์และเกม YouTube ตอนนี้เออนั่นแหละมาสักที เอ๊ะเขาใช้ที่ไหนแล้ว เดี๋ยวมาเลยนะเว้ย แล้วปรีปรีซันฟลาเวอร์อืม ไอเบลรัสอยู่ไหน เป้าหมายสำคัญคือเราจะต้องทำเอากล่องแอดมินเว้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่เดี๋ยวเราจะขายพวกเบรัสก่อนอิตาฮนเบรัส มาเลยเดี๋ยวเราเตรียมใส่ คือประเด็นคือผมอะจะทำ quest นี้ไหมเดี๋ยวก่อนนะ ใส่ใส่เบรัสเออนี่ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ ใส่เครื่องในทีนี้ก็ skip รอเวลา รอเวลาก่อนอื่นหรอก เตรียมเลยแล้วกันนะ ได้ damage potion มันเกิด ในระหว่างนี้ค่อยมานะโอเค มาเลยไอ้พวกคิมชี เพื่อเราพร้อมแล้ว ไว้ก็วางอัปเกรดขั้นสูงสุดแล้วนะเว้ย มาเลยอืมจัดการ เออหายไปหนึ่งตัวแค่หนึ่งตัว มาจัดการด้วยนะไอ้รถถังยักษ์ เออรถถังรถถังไทยไอ้พวกเขมรเนี่ย จัดการมาเลย เลือดเป็นหมื่นนี่จัดการ นี่ไม่ใช่ละ ฮะหนูแบบหนูหนูก้นได้หนูได้ยินคนเดียวไม่ใช่เหรอ ฮะเปิดเสียงตัวเองได้ยินคนเดียว เอาช่างและมามาฆ่ากันบอสฆ่าบอสกันต่อเลย มินิแอคแท็กเขาบอกให้มินิเหรอมินิเหรอ มินิมากเลยใช่ไหมมินิ มานี่เลยมาเลย เธอความฮีโร่เออนั่นแหละจะกัดกันเลย ทุกคนต้องสู้นะ ไหวกันอยู่ใช่ไหมมาเดี๋ยวช่วยจัดการนะ นั่นแหละพลังแห่งน้ำแข็ง เลือดเท่าไหร่ เลือดหมื่น เขาจะลด damage เลือดให้ บลีบลี เอช พี
ลงลง
เดี๋ยวสิ
ลง
นี่ขวด เอช พี โอเค
ผู้ใหญ่
ตา ไปใส่เครื่องตัวสุดท้ายกัน
ว่าเขาไม่ให้ของตัวเอง เมี่ยง
เกม
เมี่ยง น้ำมันตาลค่ะ
เออไม่ไหวแล้ว ทีนี้เราก็
โน้
นั่นแหละ
ตาลอะไรอ่ะโอ้
ใส่เครื่องเสร็จไวเวอร์
ถ้าตอนเราดูไม่ดีอะ
ใช่นะต่อไปใส่ ฟิว ฟิวเว้ย
ยา ไม่ต้องตื่นละ ก็จำตัวตัวเองลงเอง ยายเป็นเพื่อน
สามสี่ห้าหก ตอนนี้ใส่ได้ห้านะ
ดีแบบ
เออนั่นแหละ เออนั่นแหละควบคุมได้แน่เลย เปิดมือมาจะพินตัวที่หนึ่งก่อนเลย
หมาอยากกินกระดูก เอาโบ้ไข่โบ้อยากกิน โบ้กินโบ้โบ้กิน
เอาเว้ยไอตัวนี้เอาโอเคนะไอตัวนี้ไม่เอาไอนี้ไม่เอา นุกอีนี่ไม่เอา เลย
ไม่อยากกินตอนที่
มาพอดี
ปิดจมูก
ใกล้เสร็จ
โต๊ะพังหมด
มาเตรียมแล้วนะ ตัวนี้
ไม่ต้องกินแล้วนะเว้ย
ใช่เลย
ถ้ากินเราก็ท้องเสีย ถ้าตรงไหนก็ได้ตรง กินปูเถอะ
บลูบลูซันฟลาเวอร์
ถ้าผมไม่กินแต่ที่
วันเซลไมเวลอส กัดคนตูโลเท่ากับเป็นจอทอมเป็นจอทอมหอม โก โล โค ตัวสูงสูงสอง สาม
ดูอะไร
มาไม่ได้ดูพืชเลย
เดี๋ยวอย่ามาดันมือดิ
ดูอย่าง ถ้าดูแล้วก็บอกด้วยนะเผื่อ
น้องไม่อาบน้ำ
ฮะ
ทำไมไม่อาบน้ำ
โอ้ ยังว่า ระหว่างนี้ผมจะเคลียร์ไว้ตัดกันตอนตอนนี้ผมจะอาบน้ำก่อน เดี๋ยวตัดกันไปตอนอาบน้ำเสร็จนะนี่บอก ใช่กลับมาแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ น้ำชิงสองครั้งชิงอ่ะ คนอื่นเนี่ย เหนื่อยดราก้อนคาเมล เกมาทันโอกาสอยู่นะดราก้อนคาเมโลโอ้ยได้ เดี๋ยวได้สักสิบตัวเลย แต่เออจริงด้วยข้าดากอนข้าผมสู้กับบอสตัวนี้ได้ ผมจะให้บอสตัว ที่ดากอนคาเมโลตัวที่ผมสู้ได้ด้วยนะ กติกา คืออย่ายังไม่บอกตอนนี้หรอกนะเดี๋ยวจะบอกตอนหน้า กติกาคือผมอะ ไม่ใช่คุณก็ต้องรอโพสต์ผมแล้วกัน ถ้าผมสู้ได้ เอาเป็นว่าถ้าผมสู้ได้คุณไปรอโพสต์ผมที่ผมจะเขียนเอาไว้ เกี่ยวกับกติกากติกาถ้าคุณรู้กติกาแล้วอยากจะเข้าร่วมคุณก็สามารถเข้าร่วมได้นะ เพื่อลุ้นรับดราก้อนคาเมโร แต่ผมต้องไม่บอกชื่อหรอกเพราะมันวุ่นวาย แต่คงไม่ต้องวุ่นวายหรอกผมไม่ใช่คนดัง นี่ เดี๋ยวจะตัดไปกันตอนที่เราเจอดราก้อนคาเมโรกันเลยนะ เออผมมีอีกอย่างหนึ่งผมอาจจะแจกนกฮูกตัวนี้ด้วยนะ
ดู พ่อไปตัดแล้ว
เพราะตอนนั้นอะผมสุ่มได้
โอเค
ฮะ สวัสดีครับ
ตัดแล้ว
แล้วผม เนี่ยผมได้มาแล้วผมก็ต้องเดี๋ยวตัวนี้เอาไว้แจกเพื่อนแล้วกัน
แล้วมาตรงเครื่อง
เดี๋ยวตัวนี้เอามาแจก
เอาอะไรแน่นะ
นี่แล้วคุณก็ต้องกดติดตามด้วยนะ
มันเครื่อง ทำไม
ถ้าอยากจะเห็นนะ
ตรงดีเซลมันเครื่อง
แบบถ้าอยากจะได้
ทำไมเฟืองท้ายเหรอ แค่นั้นนะ สอบตอนนั้นไหน ใช่แล้ว กินข้าวแล้วนะ
กินแล้ว พรุ่งนี้เอาของให้แม่
อ๋อยัง
นั่นมาเลยดากอน ดากอนฮิเมรุ
พรุ่งนี้ทำบุญให้ยายที่
อืมจะเรียก
ลืมพรุ่งนี้เตรียมของ วันลืมเลยดิอีกอีกไอ้ทำบุญพ่อน้องมาครบรอบปี แต่พรุ่งนี้ เมื่อเช้ามาเสียของแป๊บนึง
ได้เอาเลย ได้ได้เลือดเยอะด้วย
ที่ไหนก็
เรือไม่ได้เผาอะ
เรียน
ให้ผมก็สุดๆเลย
สี่หมื่นห้า
ให้ของเร็วของเร็วของเร็วได้ได้ต้องได้ต้องได้เว้ยต้องได้
ทุกสี่ เอาแล้วตัวท้ายอ่ะ
น้อยเลย
ไม่สำเร็จเลย
โอ้โห
นี่นะเดี๋ยวได้มาอีกรอบ
เกียร์เพิ่งผ่านรอบเนี้ยสามหมื่น
อืม
เอาว่าเขาสู้ได้อีก
รอบที่แล้วเหรอ
เอาว่าสิ
อ๋อนี่พี่เขาสามหมื่น
ได้ดาบของฮิเมรุเอามาแจก
สี่หมื่น
เอาไว้ว่าผมได้เจอกันอีกรอบนึง